สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ ไนน์เอ็นเตอร์เทน นะครับ วันศุกร์แบบนี้อยู่เราสองคนผมเทมสกิจครับ
ดิฉันใบเตยพรปจีค่ะ
โอ้โหก็ก่อนที่จะหยุดแบบว่า สาม วันติดเนาะเราก็มาอัปเดตข่าวบันเทิง
อืม
แต่เราก็ไม่หยุดนะ สาม วันที่เขาหยุดกันเนี่ย
ใช่แล้วก็ชวนคุณแม่มานั่งดูเรานะคะ
ครับ
ทางหน้าจอช่องเก้า เอ็ม คอท เอช ดี ได้นะคะแล้วก็อย่าลืมทำหน้าที่เป็นลูกที่ดีอย่างน้อยเป็นวันสำคัญที่จะได้แสดงเรื่องราวดีๆทำอะไรให้กับคุณแม่บ้าง
ครับ อืม ครับผม
อืมอ่ะตอนนี้นะคะมาอัปเดตข่าวแรกกันเลยดีกว่า กับเรื่องที่เชื่อว่าหลายคนเนี่ยติดตามมาตลอดสัปดาห์เลยนะคะสำหรับเรื่องของเป้ยปานวาดกับปัญหาครอบครัวที่เขาบอกว่ามีมือที่สามนะคะแล้วก็หลายคนก็อยากจะรู้ว่าเรื่องราวเป็นยังไงรวมถึงสุขภาพของเป้ยด้วยนะคะล่าสุดเป้ยเนี่ยก็ได้มาออกงานที่มีสื่อมวลชนด้วยจะว่ายังไงไปดูกันเลยค่ะ
จริง ครับ อืม
ขออนุญาตไม่ตอบเนาะขออนุญาตไม่ตอบแต่ว่าณตอนนี้คือเป้ยรู้อย่างเดียวก็คือสิ่งที่เป้ยอยากจะทำตอนนี้ก็คือโฟกัสเรื่องลูกเรื่องเด็กในท้อง ให้คลอดออกมาปลอดภัยที่สุดแค่นั้นเองค่ะ
เมียหลวงยืนหนึ่งเป้ยปานวาดที่ถอดสายน้ำเกลืออุ้มท้อง แปด เดือน มาปรากฏตัวกลางงานอีเวนต์พร้อมเพื่อนซี้กระแตสุภักษรแต่ยังไม่ขอให้รายละเอียดเรื่องมรสุมชีวิตที่มีมือที่สามเข้ามาเขย่าขาเตียงกับสามีป๊อปนิธิอีกครั้ง ถึงขั้นว่าที่คุณแม่ลูกสองช้ำใจหนักต้อง admit โรงพยาบาลถึง สาม วัน เพราะเกิดภาวะท้องแข็งจากความเครียด โดยคุณแม่เป้ยที่หน้าตาสดใสขึ้นก็ให้สัมภาษณ์ว่าอาการดีขึ้นแล้วค่ะ ตอนนี้ขอโฟกัสแค่ลูกสาวที่กำลังจะคลอดในเดือนหน้า รวมถึงลูกชายสุดที่รักน้องโปรดวัยห้าขวบที่อยู่เคียงข้างคุณแม่ไม่ห่างเลยละค่ะ
น้องโปรดเขาเขาเป็นเด็กที่น่ารักและมีเหตุผลอยู่แล้วค่ะ ก็เขาก็เข้าใจเวลาแม่ไม่สบายอย่างเงี้ยเขาก็จะกินยาหรือยังอะไรอย่างเงี้ยเขาก็คอย take care อาการดีขึ้นค่ะเพราะว่าเพราะว่าได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ด้วยนอนหลับเอออะไรอย่างเงี้ยรับประทานอาหารได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
คุณหมอให้ เป้ยยังเครียดอยู่ไหมคะหรือว่าก็
ตอนนี้ก็คุณหมอก็ช่วยอะค่ะก็ก็มียารับประทานก็โอเคแล้วค่ะในสภาพจิตใจตรงนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนจริงๆค่ะขอบคุณมากๆที่เป็นห่วงเป็นห่วงเราแล้วก็คือก็จะมีหลายๆข้อความเข้ามาถึงเราเนาะว่าเออเป็นห่วงเป็นห่วงตัวเราด้วยเป็นห่วงน้องโปรดแล้วก็เป็นห่วงสุขภาพก็ก็ต้องขอบคุณมากๆค่ะ
โดยทันทีที่เสร็จสิ้นงานอีเวนต์วานนี้นะคะ คุณแม่เป้ยก็เดินทางไปร่วมงานเปิดสาขาใหม่ร้านขนม ที่เป็นธุรกิจส่วนตัวที่เดอะมอลล์บางกะปิต่อ เสร็จแล้วก็กลับไปพักที่โรงพยาบาลอีกครั้งหนึ่งค่ะ ด้านเพื่อนสาวกระแตสุภักษรก็เผยว่าดีใจมากที่เห็นเป้ยยิ้มได้มากขึ้น เพราะตั้งแต่เกิดเรื่องอีกฝ่ายก็เครียดมาก เทียงนั้นก็มีกำลังใจรอบตัวรวมทั้งสามีตัวดีป๊อปนิธิคอยดูแลเป้ยตลอด ส่วนปัญหาที่เกิดขึ้นก็เชื่อว่าจะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ
เพิ่งมันเพิ่งเกิดขึ้นใหม่ๆอะค่ะเขาไม่ใช่ว่าจะไม่จะทำร้ายอะไรขนาดนั้นแต่ว่าแต่ว่าคือเขาก็พยายามแล้วแต่ว่าบางที ถ้าคนไม่ได้อยู่ในจุดนั้นก็คงไม่เข้าใจอะไปเยี่ยมเป้ยมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีครอบครัวของคุณป๊อปก็มาคุณป๊อปก็มา บางคนหลายคนถามกระแตว่าคุณป๊อปมาไหมก็มานะคะกระแตก็ไม่รู้นะคะว่าว่าเป็นยังไงแต่ว่ามันก็ดีขึ้นค่ะบางทีมรสุมมันเข้ามามันก็เข้ามาแหละแต่ว่าอยากจะเป็นกำลังใจให้แล้วขอให้อยู่เป็นครอบครัวที่รักกันเหมือนเดิมกลับมาเป็นเหมือนเดิมเพราะครอบครัวมันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่แต่ก็ไม่อยากให้ทุกอย่างมันมันมันแตกแยกอยู่แล้ว
แต่ไม่ว่ายังไงกระแตก็ย้ำชัดว่าตนพร้อมจะอยู่เคียงข้างเพื่อนรักเสมอค่ะ
อ่ะก็จากเรื่องราวที่ของคนมีครอบครัวนะฮะก็เปลี่ยนเป็นที่ยังไม่มีครอบครัวบ้างดีกว่านะฮะกับดิวอริสรานะครับหลังจากที่เคยประกาศว่าตัวเองเนี่ยโสดแล้ว
ค่ะ อืม เออเพิ่งหมาดๆเลยด้วย
หมาดๆเลยนะฮะตอนนี้ก็หัวใจสีชมพูเหมือนเดิมแล้วครับ
โสดค่ะ โสดค่ะ
ยืนยัน status หัวใจว่าโสดได้ไม่ถึงสัปดาห์ แต่ก็มีคนตาดีดีแอบเห็นนางร้ายสุดแซ่บดิวอริสรา จับมือแล้วก็ควงแขนอดีตคนรักไผ่วันพ้อยช้อปปิ้งกันนุ้งนิ้งกลางห้างดัง มีแววลมพัดหวนแรงขนาดเนี้ยสาวดิวก็เลยตอบคำถามนี้แบบแมนๆว่ายังอยากมีฝ่ายชายอยู่ในชีวิตค่ะ
คือเรากลับมาคุยกัน เพราะว่าปัญหาของดิวมันเยอะไง พอปัญหาของดิวมันเยอะเนี่ยพี่ไผ่เขาก็ไม่ได้ทิ้งไปเลยหมายความว่าแบบโอเคเราเลิกกันแล้วอ่าเรื่องของคุณเป็นยังไงก็คือเป็นไปเลย คือเขายังอยู่ที่เดิมในจุดที่แบบว่าโอเคเราเรามีปัญหาอยู่ นี่คือความน่ารักของเขา ก็ เขาก็ไม่ได้หล่อปะ เออสุดสุดไหมเราก็ไม่ได้คบเขาที่ฐานะ หรือว่าแบบหน้าตาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขามีจริงๆเขาก็ต้องมีข้อดีอยู่แล้วอะค่ะ ไม่ได้เชิงว่าง้อหรือว่าไม่ได้ไม่ง้อนะคะ แต่หมายความว่าเราก็คงพยายามต้องแบบ คือเราก็อยากจะปรับตัวแหละ แต่เขาว่าถามว่าปรับตัวแล้วมันจะเป็นเขาหรือไม่เป็น ถ้ามันเป็นเขาเราก็คงดีใจ เพราะว่าเขาก็อยู่ในชีวิตเรามานานมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตัวดิว ยังไง
เขาโอ้ยเขาไม่มีอะไรต้องปรับแล้วค่ะ ต่อให้วันหนึ่งเราจะอยู่ในสถานะอะไรก็ตาม ดิวเชื่อว่าเราทั้งสองคนไม่มีความคิดที่จะตัดกันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมันไม่ต้องมีคำว่าตัดขาดหรือตัดไม่ขาด
ส่วนข้อความดราม่าที่เธอโพสต์ว่าพอเลิกกับไผ่แล้วทำให้เห็นธาตุแท้ของบางคนนั้น ยืนยันว่าไม่ได้โพสต์ถึงอดีตคนรักแน่นอน แค่ผิดหวังที่คนรอบตัวบางคนเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์จากเธอก็เท่านั้นค่ะ
ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยก็แล้วกันนะคะ เดี๋ยวมีอะไรคืบหน้าก็จะนำมาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่ง ส่วนตอนนี้นะคะ เราขอยกพื้นที่ให้กับหนุ่มสุดหล่ออย่างหนุ่มนายณภัทรกันหน่อยดีกว่านะคะ
โอ้โห อารมณ์อะไรเบอร์นั้นล่ะ
อ่าเขาเรียกว่าเป็นสามีแห่งชาติอีกคนหนึ่งก็
ครับผม
ก็เลยอะไรอย่างงี้อ่ามาพูดถึงเขากันหน่อยดีกว่าเคยร่วมงานกับค่าย
เออ ครับเขาทำไมฮะ
จี ดี เอช ห้าห้าเก้า นะคะมาแล้วครั้งหนึ่งแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเรื่องพรจากฟ้าเขาเล่นแค่หนึ่งตอนเท่านั้นนะคะ
อืม อืม
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเตรียมที่จะได้เป็นพระเอกเต็มตัวแล้วนะจ๊ะ
โอ
จะอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวไปฟังจากปากเขากันค่ะ
้ นี่ส่วนใบเฟิร์นพิมพ์ชนกนะฮะเพิ่งได้รับรางวัลเวทีนาฏราชไป
อืม ค่ะ
ดราม่าซะงั้นครับ
เพิ่งคว้ารางวัลนักแสดงดาวรุ่งจากเวทีนาฏราชมาพร้อมกันหมาดๆ ล่าสุดพระเอกสุดฮอตนายณภัทรกับนางเอกสาวมาแรงใบเฟิร์นพิมชนก ก็โคจรมาเจอกันครั้งแรกในหนังเรื่องใหม่ Friend Zone แนวโรแมนติกคอมเมดี้ของค่าย จี ดี เอช ห้าห้าเก้า ผลงานกำกับของหมูชัยนพค่ะ และเพราะหนังเรื่องนี้หนุ่มนายได้มาโชว์ฝีมือเป็นพระเอกเต็มตัวเรื่องแรก แบบนี้จะมีหวังเป็นพระเอกร้อยล้านพันล้านเหมือนคนอื่นเขาบ้างหรือเปล่าเนี่ย
ไม่คิดเรื่องนั้นเลยครับ เราอยู่ตรงนี้เรากำลังทำงานของเราตั้งใจทำบทให้เต็มที่ทำหน้าที่ของเราตอนนี้ดีสุดก่อน ไม่กดดันแต่มา เรามาเอ่อทำเขาเรียกอะไรมาเหมือนลองมาเวิร์กช็อปเอาบทมาทุกครั้งมาคุยกับพี่เรายิ่งรู้สึกสบายใจเข้าไปอีก แทนที่เราจะนั่งทำการบ้านคนเดียวอย่างเงี้ยมานี่ก็เหมือนแบบทุกคนคอยคอยช่วยกันอย่างเงี้ยครับผมผมต้องอีกเยอะเลยค่ะ
เออ
<laughs> ต้องพยายามพัฒนาตัวเองแบบ push ตัวเองให้มากขึ้นอย่างเงี้ยครับผม
ฟากสาวใบเฟิร์นก็ขอพื้นที่เคลียร์ดราม่า เพราะเพิ่งคว้ารางวัลนักแสดงดาวรุ่งหญิงจากงานนาฏราช จากบทบาทหญิงขายบริการ แต่หลายคนก็คาใจว่าทำไมยังได้เป็นนักแสดงดาวรุ่งอีก เพราะด้วยประสบการณ์ในวงการบันเทิงมากว่า แปด ปีของใบเฟิร์น ควรที่จะเข้าชิงในสาขานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมมากกว่า ซึ่งใบเฟิร์นก็ตอบแบบชิวๆว่าไม่ได้ซีเรียสอะไรเลยค่ะ
นำหญิงอะไรอย่างงี้
โอ๊ยเป็นดาวรุ่งก็ดีออก อาจจะเป็นแบบรุ่งในแบบในตัวละครใหม่ๆอะไรอย่างงี้ไง มันก็ตีความได้หลายแบบ ตอนนั้นดีใจมากเลยหูดับ
แล้วอะไรเงี้ย
แค่นี้ก็ดีใจแล้วค่ะ
เออรางวัลอะไรก็โอเค
โอเคขอให้ได้ค่ะรับได้อีก
เออ เราก็ไม่ดราม่าส่วนตัวไม่ได้ดราม่าอะไร
ไม่ได้มาชอบใจมาก ดีใจกอดรางวัลนอน
จบเรื่องดราม่าปุ๊บใบเฟิร์นก็เผยว่ากว่าได้เล่นภาพยนตร์ในโปรเจกต์นี้ไม่ง่าย เพราะเจ้าตัวถึงขั้นไปบนบานศาลกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้ได้ร่วมงานกับค่ายหนังในดวงใจของเธอ และพอได้สมใจเจ้าตัวก็เลยจัดของไปถวายแก้บนแบบด่วนๆเลยละค่ะ
ครับผมก็อ่ะกลับมานี้ก่อนแล้วกัน
อ่ะ ใช่แล้วจะบอกว่าหลังจากที่เห็นภาพไปเมื่อกี้นะคะ
<chuckles> อืม
หลังจากมีมหากาพย์ที่มีแฮชแท็ก
มิ้งโป๊ะแตกใช่ไหม
ที่หลายคนติดตามไปทั่วบ้านทั่วเมืองนั่นแหละมิ้งโป๊ะแตกนะคะ แล้วก็มิ้งเนี่ยก็ได้หายไปจาก Instagram เรียกว่าเป็นเวลานาน สาม สัปดาห์เลยทีเดียว
อืม
ซึ่งหลังจากนี้เนี่ยค่ะก็หนุ่มกัปตันก็ได้ออกมาโพสต์มี
อืม
ใจความประมาณว่าจะฟ้องเป็นเรื่องเป็นราวนะคะ มิ้งก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความใน ไอ จี เป็นภาษาอังกฤษซึ่งเราก็ได้แปลมาให้คุณผู้ชมนะคะ
อืม
ใจความมีประมาณนี้ค่ะ บางครั้งสิ่งที่ทำให้คุณเจ็บปวดที่สุด ก็ให้บทเรียนครั้งใหญ่ในชีวิตนะคะ โปรดอย่าตัดสินฉันด้วยสิ่งที่ฉันโพสต์ เพราะไม่มีใครเข้าใจว่าฉันรู้สึกยังไง และคุณไม่รู้ว่าฉันผ่านอะไรมาบ้าง ฉันได้เรียนรู้หลายอย่างจากบทเรียนครั้งนี้ โดยเฉพาะความรักและเพื่อนๆทุกคนคือครูของฉัน ฉันครุ่นคิดอยู่ทุกอยู่ทุกๆวันค่ะ ว่าฉันจะทำมันให้ดีขึ้นได้ยังไง ดังนั้นโพสต์นี้ฉันแค่ต้องการจะขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจนะคะ แม้จะไม่มากนัก แต่มันมีความหมายมากสำหรับฉัน ฉันอ่านข้อความ ข้อความขอบคุณ หากทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะถูกลิขิตไว้แล้วก็ขอที่จะรับมือกับมันและทำในสิ่งที่ถูกต้อง ประสบการณ์จะบอกฉันเองว่าจะต้องทำอะไร แล้วพบกันนะทุกคน พร้อมกับทิ้งท้ายนะคะ ด้วยแฮชแท็กว่าบางสิ่งบางอย่างไม่มีวันเปลี่ยนแปลงค่ะ นี่ก็คือข้อเอ่อใจความที่สาวมิ้งได้โพสต์ไว้ใน
อืม
Instagram ล่าสุดเมื่อ สอง ชั่วโมงที่แล้วเลยนะคะเราก็
อืม ก็เหมือนเขาอยากจะอธิบายอะไรบางอย่างสักสักสักนิดนึงอะเนาะ
ใช่แล้ว แต่เชื่อว่าหลายคนก็ติดตามเรื่องนี้อยู่และรอการเคลื่อนไหวของสาวมิ้งนะคะ
อื ม
ซึ่งนี่ก็คือสิ่งที่นำมาอัปเดตกันส่วนทางด้านของกัปตันจะมีความเคลื่อนไหวอีกหรือไม่ก็รอติดตามได้
ครับ
เรียกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยทาง Facebook Fanpage ของ
อืม
ไนน์เอ็นเตอร์เทน นะคะ
ครับอ่ะไปที่อีกหนึ่งข่าวดีกว่านะฮะอ๋อมอรรคพันธ์
อืม
นะฮะไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ยใช้ status อะไรอยู่โสดหรือว่ามีคนคุยอยู่เดี๋ยวไปฟังกันนะฮะรวมไปถึงเชียร์ที่คำพรครับจะว่ายังไงฮะว่ากึ้งเฉลิมชัยเนี่ยมีข่าวกับแมทภีรนีย์ครับ
เออ
ก็เมื่อช่วงต้นปีนักแสดงสาวเชียร์ที่คำพรเคยถูกจับจ้องเรื่องความสัมพันธ์กับไฮโซหนุ่มกึ้งเฉลิมชัยอยู่พักหนึ่ง แต่ล่าสุดฝ่ายชายดันมีข่าวกับสาวโสดแมทภีรนีย์ซึ่งสาวเชียร์ที่มาร่วมงานลุ้นแชมป์บอลโลก สองพันสิบแปด ลุ้นโชคกับ Daily News ก็รีบออกตัวว่าไม่ต้องโฟกัสว่าตนจะอกเดาะตรอมใจ เพราะที่ผ่านมาไม่มีอะไรในกอไผ่กันเลยจริงๆ
ดิฉันไม่ได้เป็นอะไรกับคุณกึ้งเฉลิมชัยนะคะ เราเป็นพี่เป็นน้องที่ดีต่อกันเสมอมาเลยเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้น มันไม่ใช่อย่างอื่น ดิฉันไม่ได้เจ็บจี๊ดอะไรกับเรื่องที่มันเกิดขึ้น จริงเราก็ยังแซวพี่เขาอยู่เลยว่าแบบเหมือนเอ่อเราไปเห็นภาพภาพหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะเป็นภาพครอบครัวทั้งหมด ก็ยังแซวเลยว่าพี่พี่ต้องสักคนแล้วนะแบบว่า ต้องมีแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ต้องเลือกสักคนใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ หมายถึงว่าสร้างธุรกิจแบบโอ้ประสบความสำเร็จมากมาย เอาเวลาที่ไหนไปใช้เงินคะเนี่ยแบบสร้างครอบครัวได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ด้านหนุ่มอ๋อมอรรคพันธ์ก็อัปเดต status หัวใจว่าที่เคยคุยกับนักแสดงสาวรุ่นน้องร่วมช่องไม้แพร ตอนนี้ก็ไม่ได้สานสัมพันธ์อะไรกันต่อ แล้วก็ปิดฉากความรักไปเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ
โสดครับ <laughs> โสดมาตลอด ไม่มีแฟน <laughs> เราอยากมีคนข้างๆกายไหมก็อยากมีนะ แต่ว่าบางทีอย่างที่บอกคือเราคุยกันแล้วมันมันไม่ไม่คลิกอะไรเงี้ยมันเข้ากันไม่ได้เราก็ไม่อยากไปต่อให้มันแบบฝืนไปทำไมเราก็ไม่อยากฝืนเนาะเราอยู่ด้วยแล้วเราแบบว่าสบายใจอยู่ด้วยแล้วเราแบบว่าไม่อึดอัดแล้วกัน เข้าใจเราจริงๆอะไรเงี้ยซึ่งอาจจะน้อยมากเขาเรียกว่าเป็นคนละเอียดอ่อนอ่าเป็นคนละเอียดอ่อนรายละเอียดเยอะ หรือเยอะนั่นเองแหละ
ส่วนที่เจ้าตัวได้มาเจออดีตคนรักเปรี้ยวทัศนียาในงานเดียวกันหลังเลิกราไปเมื่อช่วงปีที่ผ่านมา หนุ่มอ๋อมก็บอกว่าเคยเจอกับสาวเปรี้ยวมาบ้างแล้วตามงานช่องแต่ไม่ได้ออกสื่อเช่นเดียวกันกับสาวเปรี้ยวก็ตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าสามารถเจอกันได้และวันนี้ก็ได้ทักทายรุ่นพี่ทุกคนเป็นปกติรวมถึงหนุ่มอ๋อมด้วยละค่ะ
ส่วนนี่นะคะเป็นข่าวดีที่ผู้บริหารอสมทค่ะได้นำเงินไปมอบให้กับมูลนิธิอุทกพัฒน์ในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะ
อืม
นายเขมทัศน์พลเดชกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทอสมทจำกัดมหาชนพร้อมคณะผู้บริหารเข้าพบดรสุเมธตันติเวชกุลประธานกรรมการมูลนิธิอุทกพัฒน์ในพระบรมราชูปถัมภ์และดรรอยนจิตดอนเลขาธิการมูลนิธิเพื่อมอบเงินสนับสนุนการดำเนินงานโครงการพัฒนาแหล่งน้ำชุมชนตลาดน้ำคลองลัดมะยมกรุงเทพและชุมชนบ้านศาลาดินจังหวัดนครปฐมเครือข่ายบริหารจัดการน้ำชุมชนของมูลนิธิอุทกพัฒน์จำนวน หนึ่งล้านหนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย บาทซึ่งเป็นเงินที่หน่วยงานทั้งภาครัฐภาคเอกชนและบุคคลต่างๆได้ร่วมกันสมทบทุนแทนการมอบแจกันดอกไม้และกระเช้าดอกไม้แสดงความยินดีในงานครบรอบ หกสิบหก ปีอสมทเมื่อวันที่ เก้า เมษายนที่ผ่านมาซึ่งทำต่อเนื่องปีนี้เป็นปีที่ สาม แล้วรวมเป็นเงินทั้งสิ้น สามล้านสี่แสนหกหมื่นสองพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด บาทค่ะ
เงินที่ทางอสมท ได้ มาสมทบเนี่ยก็นำไปซื้อเครื่องจักร แล้วก็แก้ปัญหาเรื่องผักตบชวาแก้ปัญหาเรื่องคูคลอง ถึงวันนี้ชุมชนสารดินกลายเป็นตัวอย่าง นะครับเป็นตัวอย่างให้กับคนเกือบทั้งประเทศใช้เป็นตัวอย่างที่จะพัฒนา
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรทรงให้ความสำคัญกับเรื่องน้ำมากและมีพระราชดำรัสว่าน้ำคือชีวิตจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ก่อตั้งมูลนิธิน้ำขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เพื่อสนองพระราชดำริเกี่ยวกับการพัฒนาเรื่องน้ำโดยพระราชทานชื่อมูลนิธิว่าอุทกพัฒน์มาจากคำว่าอุทกซึ่งหมายถึงน้ำและพัฒน์มาจากคำว่าพัฒนารวมกันจึงมีความหมายว่ามูลนิธิเพื่อการพัฒนาเรื่องน้ำทั้งอย่างพระราชทานตราประจำมูลนิธิและส่งให้มูลนิธิอยู่ในพระบรมราชูปถัมภ์พร้อมกับพระราชทานเงินทุนประเดิม แปดสิบสี่ ล้านบาทซึ่งเป็นเงินที่คณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ด รอบ ห้า ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่บริษัทอสมทจำกัดมหาชนตระหนักถึงความสำคัญของน้ำดั่งพระราชดำรัสและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจมากมายนานับประการตลอดระยะเวลาที่ทรงครองราชย์เพื่อแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำทั้งน้ำท่วมน้ำแล้งน้ำหลากน้ำเสียให้ประเทศชาติและประชาชนทุกพื้นที่ทั้งอย่างพระราชทานแนวพระราชดำริวิธีแก้ไขและดำเนินการเพื่อบริหารจัดการน้ำอย่างถูกต้องประเทศชาติและประชาชนจะได้มีน้ำใช้อย่างเพียงพอและยั่งยืน
และยังคงมีเรื่องราวดีๆอีกนะฮะกับน้ำใจคนไทยที่ส่งต่อให้กับชาวลาวนะครับโดยเมื่อวานนี้เนี่ยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับได้ร่วมสมทบทุนเงินบริจาคเพื่อช่วยเหลือผู้เดือดร้อนอีกหนึ่งทางครับ
ค่ะ
น้ำใจจากคนไทยยังคงหลั่งไหลให้กับเพื่อนบ้านสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว จากเขื่อนเซเปียนเซน้ำน้อยที่แขวงอัตตปือแตก สูญเสียทั้งทรัพย์สินบ้านเรือนรวมถึงชีวิต โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็เป็นอีกหนึ่งหน่วยงานที่ระดมทุนเพื่อส่งต่อน้ำใจในครั้งนี้ ผ่านการจัดกิจกรรมกอล์ฟการกุศล ซึ่งมีนักกอล์ฟจากทั้งอินเดีย ฟิลิปปินส์ ญี่ปุ่น จีน มาร่วมกิจกรรม แล้วก็ได้เงินบริจาคจำนวน สามแสนแปดหมื่นสามพัน บาทค่ะ
เป็นการแสดงนะฮะให้กำลังใจเพื่อเป็นการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนลาวที่ประสบอุทกภัยรวมทั้งให้กำลังใจกับผู้ที่เข้าไปร่วมปฏิบัติงานในการที่ค้นหาผู้ประสบภัยด้วยนะครับททท.ก็จัดกิจกรรมที่เรียกว่าปันน้ำใจ ไปลาวกันนะซึ่งสิ้นเดือนก็จะมีการมอบให้อีกจำนวนหนึ่งนะครับก็เป็นการให้กำลังใจนะครับกับพี่น้องประชาชนลาว
เนื้อที่ที่ถูกน้ำท่วมนั้นก็กว้างภายหลังน้ำลดลง เนื้อที่ต่างๆนั้นก็กลายเป็นขี้ตมเนาะปกคลุมโดยขี้ตมยิ่งเฮ็ดให้การซอกค้นหาพวกที่หายสาบสูญนั้นยิ่งมีความยุ่งยากวัตถุปัจจัยบริจาคจากพี่น้องปวงชนชาวไทยนี่ละแม่น เอาเข้าไปนี่อยู่แขวงอัตตปือก็เต็มเนาะ แขวงจำปาสักก็เต็มแขวงสะหวันนะเขตก็เต็มพวกข้าพเจ้าก็ได้ส่งไปห้าคอนเทนเนอร์แล้ว ก็คิดว่าจะหมด แต่ว่าการลั่งไหลเข้ามาเนี่ยมันหลายกว่าเก่าซึ่งพวกข้าพเจ้าก็จะขอทยอยส่งไปททท.เนาะที่ มีน้ำจิตน้ำใจมาช่วยซุกยูตืมซึ่งข้าพเจ้าคิดว่าจะเป็นการ สร้างขวัญกำลังใจให้แก่ประชาชนที่ได้รับเคราะห์ร้ายที่แขวงอัตตปือนั้น
แต่นี่เป็นเพียงเงินส่วนหนึ่งเท่านั้นค่ะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยยังมีการเปิดกล่องรับบริจาค ททท.ปันน้ำใจไปลาว ที่ ททท.สำนักงานในประเทศ สี่สิบ แห่ง และโรงแรมต่างๆในกรุงเทพอีก ยี่สิบ แห่ง จนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ค่ะ
ส่วนตอนนี้นะคะเรามีตัวแทนคนรุ่นใหม่ค่ะ ที่จะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปอัปเดตฟีเจอร์เด็ดๆนะคะ บนสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ค่ะ บอกเลยว่าใครที่เป็นคอเทคโนโลยีห้ามพลาดเลยค่ะ
ซัมซุงพาสองคนบันเทิงเต๋อฉันทวิชช์และแต้วณฐพร บินตรงสู่มหานครนิวยอร์กเพื่อร่วมงาน Samsung Galaxy Unpacked สองพันสิบแปด โดยทั้งคู่จะได้สัมผัสสมาร์ทโฟน flagship รุ่นใหม่ Samsung Galaxy Note เก้า พร้อมกับสื่อจากทั่วโลก ซึ่งจะเปิดตัวในค่ำคืนวันที่ เก้า สิงหาคมตามเวลาประเทศไทย โดยทั้งสองเตรียมกลับมาถ่ายทอดประสบการณ์ความตื่นเต้นจากทริปนี้ให้แฟนๆคอยติดตามชมกันด้วย เต๋อฉันทวิชช์ซึ่งเป็นตัวแทนคนรุ่นใหม่ ผู้มีประสบการณ์ใช้สมาร์ทโฟน Samsung ก็จะนำฟีเจอร์เด็ดๆของสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดนี้กลับมาฝากคนไทย ส่วนแต้วณฐพรที่เดินทางไปในฐานะตัวแทนของ เอ ไอ เอส ก็จะกลับมาโชว์ประสิทธิภาพของสมาร์ทโฟนที่ดีที่สุดบนเครือข่ายที่เร็วและแรงที่สุดค่ะ
ความรู้สึกผมตอนนี้เหมือน กำลังจะไปเหยียบดวงจันทร์นะครับ คือมันมันน่าตื่นเต้นมากนะครับ เพราะว่าคืองานนี้มันเป็นงานที่ใหญ่มากครับ งานเอ่อ Global Unpacked ใช่ไหมของ Samsung แล้วก็ คือรู้สึกว่าสิ่งที่เราจะได้สัมผัสมันเป็นสิ่งแรกที่คนไทยทุกๆคนส่วนใหญ่ยังไม่ได้สัมผัส และเราได้เป็นเป็นกลุ่มแรกเป็นตัวแทนของประเทศไทยที่ได้ไปเจอก่อนคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยครับมันเหมือนเราได้ค้นพบสิ่งมหัศจรรย์ก่อนคนอื่น ก็รู้สึกเป็นอะไรที่แบบที่ตื่นเต้นสุดๆ แล้วก็ตั้งตารอมากเลยครับ
ก็จะเป็นคนที่แบบรอ gadget ใหม่ๆ รออุปกรณ์ใหม่ๆอะไรอย่างนี้อยู่แล้วค่ะ แล้วยิ่งแบบเราได้ไปเห็นอะคือไม่ใช่แค่แบบรู้เรื่องราวของเทคโนโลยี แต่ว่าเราจะได้เป็นคนที่สัมผัสจับเป็นคนแรกๆด้วยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็รวมถึงบรรยากาศการ present ต่างๆซึ่งแต้วว่าต้องแบบพิเศษมากๆ แน่ๆ
ก็ไม่ได้ไม่ได้จะอวดหรืออะไรแต่ผมก็ได้ไปเจอก่อนนะฮะ แล้วก็ หวังว่าทุกคน
<laughs> อวดแหละเนี่ยอวด
อ๋อนี่อวดอวดนิดนึงครับ แล้วก็อยากให้ติดตามซัมซุงต่อไปเรื่อยๆครับว่าเทคโนโลยีที่เขาจะออกมาใหม่อันนี้คืออะไร แล้วก็ ตัวที่ออกมานี่มันจะมีประสิทธิภาพแบบสามารถใช้งานอะไรได้บ้างที่แบบใหม่ๆ แล้วก็แบบมีประโยชน์ต่อชีวิตเราในประจำวันนี้ครับ
แต้วค่ะก็ฝากติดตามผ่านทางโซเชียลละกันแต้วจะไปเก็บภาพบรรยากาศดีๆ มามาฝากนะคะ
แฟนซัมซุงบอกได้เลย งานนี้ห้ามพลาดค่ะ
ได้เวลาเปิดซอยเมาส์มอยแล้วนะฮะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยมีนางงามจากสปปลาวเนี่ยมาเยี่ยมเยียน
อืม ค่ะ
ชาวซอยเก้าด้วยนะครับ รวมไปถึงชวนไปดูคอนเสิร์ตดีๆฮะพร้อมทั้งฟังข่าวดีของ ห้า หนุ่มวง N.Flying ครับ
เมามอย เก้า เฮ้ยคือแบบไม่อยากจะเมาอ่ะ
สวัสดีครับ ไนน์เอ็นเตอร์เทน we are N.Flying.
รู้นะว่าสาวกเอ็นเฟียชาวไทยใจละลายกันเป็นแถวกะห้าหนุ่ม N.Flying เล่นส่งตรงความน่ารักสดใสแบบจัดหนักจัดเต็มมาซะขนาดเนี้ย แค่นั้นยังไม่พอสาวๆเตรียมวอร์มเสียงกรี๊ดไว้ให้ดีๆ เพราะห้าหนุ่มเขากำลังจะลัดฟ้ามากระทบไหล่ใกล้ชิดกับกิจกรรมเต็มรูปแบบครั้งแรกในประเทศไทย ในงาน สองพันสิบแปด N.Flying First Fan Meeting Go N.Fly in Bangkok วันอาทิตย์ที่ เก้า กันยายนนี้ที่ Ultra Arena All Show ดี ซี ใครยังไม่มีบัตรพุ่งตัวไปหาซื้อกันด่วนๆ เดี๋ยวหมดอดใกล้ชิดจะหาว่าไม่เตือนนะจ๊ะ
น่ากินน่ากิน
แต่งชุดไทยจัดเต็มแบบไม่น้อยหน้าใครสำหรับอาร์มกรกันและแนนสาธิดา ที่มาชวนชาวซอยเก้าไปตีตั๋ว โดยครั้งนี้ทุกคนจะได้ย้อนวันเวลาพบกับบรรยากาศวัฒนธรรมไทย ฟังเพลงและอิ่มเอมไปกับบทเพลงไพเราะที่หาฟังได้ยากจากนักร้องแถวหน้าของเมืองไทย เปิดสำแดงให้ชมกันในวันที่ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิงหาคมนี้ ที่โรงละคร เคแบงก์ สยามพิฆเนศชั้น เจ็ด สยามสแควร์วัน ทราบแล้วก็ไปจับจองบัตรกันด่วนๆเลยจ้า
อุ๊ย เลิศ
ถึงจะปักหลักและมีผลงานอยู่ที่เมืองไทย แต่นางแบบและนักแสดงสาวชาวลาว ลูกน้ำธิดารัตน์มิสลาวปี สองพันสิบเอ็ด ก็มีโอกาสกลับบ้านเกิดสปปลาว เพื่อปลอบขวัญเพื่อนร่วมชาติในเหตุการณ์เขื่อนเซเปียนเซน้ำน้อยแตกจนเกิดน้ำท่วมใหญ่ในแขวงอัตตปือ ซึ่งโศกนาฏกรรมครั้งนี้ก็พิสูจน์ให้เห็นถึงน้ำใจจากทั่วโลกที่หลั่งไหลให้ความช่วยเหลือ รวมถึงชาวไทยที่ส่งต่อกำลังใจและความช่วยเหลือไปอย่างทันท่วงทีซึ่งสาวลูกน้ำในฐานะที่เป็นชาวลาวก็ขอเป็นตัวแทนชาวลาวขอบคุณน้ำใจคนไทยในครั้งนี้ด้วยค่ะ
วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ เราจะลาคุณผู้ชมไปด้วยภาพคอนเสิร์ตมันๆนะคะ จากไมค์ชิโนดะ
ชิ ครับผม
เออเป็นหนึ่งในสมาชิกวง Linkin Park นั่นเองนะคะ เพิ่งจะมาระเบิดคอนเสิร์ตไปให้กับแฟนๆ ชาวไทยได้สนุกกันเมื่อคืนวานนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาอัปเดตข่าวกับ ไนน์เอ็นเตอร์เทน ได้อีกครั้งกับ ไนน์เอ็นเตอร์เทน Night Live นะคะ ส่วนเที่ยงนี้เตยและเทมลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
I did it, yeah, I'll admit it. I kinda hit it and quit it and left y'all hanging, singing.